โอเค วันนี้ทอมเปลี่ยนบรรยากาศมารีวิวสกูตเตอร์กันบ้างนะ ตัว scooter Ninebot by Segway kickscooter E25 ตัวนี้ทอมได้มาจาก Monowheel ที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Ninebot by Segway ในประเทศไทย เดี๋ยวก่อนจะไปดูรีวิวกันเราไปเริ่มจากการประกอบเครื่องกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เรามาดูตัว kickscooter E25 กันแบบใกล้ๆในหลายๆส่วนกันดีกว่า เรื่องแรกที่ทอมอยากจะบอกก่อนเลยก็คือ ส่วนที่ทอมชอบเกี่ยวกับ scooter ของ Ninebot เนี่ย Ninebot by Segway หรือ Ninebot เนี่ยคือทอมว่าการออกแบบของมันเนี่ยทำออกมาได้ดูดี เรียบหรูแล้วก็ดูแข็งแรง โดยที่ไม่ได้ดูเวอร์จนเกินไปอะไรเงี้ย มีการใช้อลูมิเนียมอลลอยเป็นส่วนใหญ่แล้วส่วนที่เป็นพลาสติกก็ยังดูมีความแข็งแรงที่ดี ด้านข้างนี่ยกให้ดูเลยก็จะมียี่ห้อ Ninebot อยู่ด้านนี้เนาะแล้วก็ส่วนที่ทอมชอบอีกส่วนหนึ่งก็คือมันมีที่เกี่ยวของอยู่ตรงนี้ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยทอมเคยใช้ scooter อีกตัวหนึ่งอยู่ แต่ว่าไม่ใช่ของ Ninebot ก็ใช้ดีแหละ แต่ว่ามันก็มีหลาย ๆ ส่วนของ scooter ตัวนี้ที่ทอมชอบมากกว่า อย่างที่ทอมบอกเมื่อกี้เลยคือการออกแบบเนี่ยชอบมาก ๆ ตัวล้ออันนี้เป็นเรื่องที่ควรต้องพูดถึง เพราะว่าตัวยางของถ้าเกิดคนเคยใช้ scooter อยู่แล้วเนี่ยอาจจะรู้ว่ายางของ scooter เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมี 2 แบบคือยางแบบแข็งกับยางแบบนิ่ม ยางแบบแข็งเนี่ยมันก็ในเวลาที่เราขี่เนี่ยมันก็อาจจะแบบกระตุก หรือว่ารู้สึกว่ามันมีความแข็งของยางอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นยางแบบนิ่มเนี่ยมันก็จะทำให้เราขับขี่เรารู้สึกนุ่มนวลกว่า แต่มันก็จะรั่วได้ง่ายกว่า ตัวยางของ kickscooter E25 เนี่ยเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งของมันเลยก็คือ มันเป็นยางแบบ 2 ชั้น ชั้นนอกเป็นยาง ชั้นในเป็น PU โฟมก็คือจะมีความนุ่มนวลที่มากขึ้น แต่ว่ามันจะไม่รั่ว ตัวฐานวางขาเนี่ยก็ถือว่าใหญ่ดีพอใช้ได้สามารถวางขาได้ค่อนข้างสะดวก แล้วบังโคลนด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เป็นเบรกได้ แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือ ตัวเบรกของทางด้านหน้ากับด้านหลังของ scooter ตัวนี้มันเป็นไฟฟ้าทำให้ระยะทางที่เราต้องใช้เวลาที่เราจะเบรกเนี่ยมันสั้นลงกว่า scooter สมัยก่อนเยอะ โอเค ตัวบาร์เนี่ยความรู้สึกแรกของทอมตอนที่ทอมขี่ครั้งแรกเนี่ยคือมีความรู้สึกว่ามันสูงพอสมควร ซึ่งทำให้มันค่อนข้างสะดวกสบายกับผู้ขับขี่ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอย่างทอมอะเนาะด้านหน้าเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกมันมีกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ ตัวไฟเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราลองสังเกตดูเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการตบลงมาพอสมควรทำให้เวลาที่มันมีคนสวนมาเนี่ยเราไม่ไปยางตาเขาแล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงแน่นอน เพราะว่ามันมีไฟท้ายด้วย ซึ่งจริงๆแล้วมันจะติดตลอดเวลา แต่ว่าเวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยไม่ใช่เหยียบเบรก เวลาที่เรากดเบรกเนี่ยมันก็จะมีไฟกระพริบอย่างนี้ทำให้คนรู้ว่าเรากำลังเบรกอยู่ ในส่วนของเวลาที่เราจะจอดตัว scooter ทิ้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะมีขาตั้งด้านข้างอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันมีองศาออกมาพอสมควรทำให้มันจอดได้ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของมันก็คือในตัวแอปเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปล็อก scooter ได้ แล้วก็ทำให้เวลาที่สมมุติว่ามีคนมาเข็นรถ scooter ของเราไปเนี่ยมันก็จะส่งข้อความแจ้งเตือนมาในแอปให้เรารู้ ส่วนสำหรับการพับเก็บทำได้ค่อนข้างง่ายเลย ก็คือเราดันตัวคอ scooter ไปด้านหน้านิดนึง เนาะแล้วก็ฟึบ เก็บลงมาอย่างนี้ แต่ก่อนอื่นเราต้องปิดไฟก่อนนะ <laughs> แค่นี้เองง่ายนิดเดียว แล้วก็เวลาที่เราจะเอาขึ้นมาเนี่ย เราก็เหยียบข้างหลังตรงนี้นิดนึง แล้วก็ดันมันขึ้นมา แค่นี้เอง เสร็จแล้ว ถือว่าเป็น scooter ที่สามารถเอาออกมาใช้ได้แบบค่อนข้างไวมาก การควบคุมจากที่ตัว scooter เองเนี่ยมันจะมีหน้าจอตรงนี้เราเห็นได้นะเป็นหน้าจอแบบ LED ก็จะโชว์พวกเรื่อง speed เรื่องอะไรเงี้ย แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดค้างมันก็จะเป็นการปิดเครื่อง ถ้าเกิดว่าตอนที่จะเปิดเครื่องเนี่ยก็คือกดแล้วมันเปิดเครื่องได้เลย แต่ในสถานะที่เรากำลังใช้งานอยู่เนี่ยการกดปุ่ม 1 ครั้งก็คือเป็นการเปิดหรือปิดไฟด้านหน้าอย่างที่เห็นตอนนี้ ในส่วนความเร็วเนี่ยมันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็สามารถวิ่งได้ไกลประมาณ 25 กิโลเมตร แต่ว่าตรงนี้ก็แล้วแต่น้ำหนักของคนที่เป็นคนขับขี่ด้วย อย่างถ้าเกิดว่าทอมเป็นคนขี่เนี่ยมันก็อาจจะขี่ได้ไม่ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าทอมตัวหนัก ในส่วนของการชาร์จแบตใช้เวลาชาร์จประมาณ 4 ชั่วโมงเต็ม จริงๆ แล้วมันจะมีแบบเหมือนกับโมดูลเสริมที่เราสามารถใส่แบตเพิ่มตรงนี้ได้ด้วยอ่ะก็จะเหมือนกับว่าเพิ่มระยะเวลาที่เราสามารถใช้ขี่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ไม่มี ตัวแบตข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแบตเนี่ยก็คือตอนนี้มันไม่ได้อยู่ใต้ท้องเครื่องแล้วทำให้ถ้าเราลองดูด้านล่างเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่ามันมีช่องว่างระหว่างเครื่อง กับพื้นเนี่ยค่อนข้างเยอะทำให้เวลาที่เราขี่ไปบนท้องถนนหรือว่าบนฟุตบาทจริงๆก็ไม่ได้แนะนำว่าให้ขี่บนฟุตบาทนะ ขี่บนพื้นที่ที่มันขรุขระหรืออะไรเงี้ยก็มีโอกาสกระแทกน้อยกว่าอ๋อแล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าออกไปขับข้างนอกจริงๆเนี่ยอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยจริงๆเรามีหมวกกันน็อกอยู่ตรงนู้นแต่ว่าตอนนี้ทอมขี่อยู่ในบริเวณคอนโดก็เลยไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับในเรื่องของการขับขี่ตรงด้านบนจะมี ที่กดอยู่สองข้างข้างหนึ่งก็คือเอาไว้ใช้เป็นคันเร่งส่วนอีกข้างหนึ่งก็เอาไว้ใช้เป็นเบรกอ๋อเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกว่าตัวคันเร่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่นิ่งๆเนี่ยเวลาเรากดปุ่มคันเร่งเนี่ยมันจะไม่ไปนะเพราะด้วยความที่มัน safety ไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายไปข้างหน้านิดนึงเนี่ยแล้วกด ปุ่มเร่งเนี่ยมันก็ถึงจะไปได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดเมื่อกี้ก็คือตัว scooter เนี่ยมันมี IP rating ด้วยที่ IPX4 แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ IPX7 ในเรื่องของความชันของเนินที่ขึ้นได้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 15 องศา แต่ก็อย่างที่ทอมบอกเมื่อกี้แหละ เรื่องพวกการขึ้นเนินหรือความเร็วหรือว่าอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของคนที่ขับขี่ด้วยสำหรับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้ จริงๆ แล้วการใช้พวกสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทุกๆยี่ห้อที่ทอมเคยเห็นมานะมันจะใช้ให้ได้ประโยชน์ได้มากที่สุด แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ได้มากที่สุดเนี่ยก็คือเราต้องเชื่อมต่อกับตัวแอปของมัน ซึ่ง อันนี้ก็แน่นอนว่ามีเหมือนกัน ในตัวแอปเนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้หลาย ๆ อย่างนะไม่ว่าจะเป็นการเอาเปลี่ยนไฟด้านหลัง มันจะมีให้เราเลือกเปลี่ยนได้ว่าเราต้องการ lighting effect แบบไหน แล้วก็มันจะมีโหมดที่เราสามารถที่จะ generate energy เนี่ยกลับไปที่ตัวแบตได้ ซึ่งมันจะมีให้เลือก 3 ระดับ โดยที่มันจะใช้แรงเสียดทาน เพื่อเป็นการปั่นไฟ feed กลับเข้าไปอยู่ในแบตเตอรี่ อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถที่จะเซตค่าได้จากในตัวแอปก็คือ cruise control mode โดยที่ cruise control mode เนี่ยเวลาที่เราเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะสมมุติเวลาเรากดคันเร่งไว้ที่ความเร็วระดับหนึ่งเนี่ยตัว scooter เนี่ยมันก็จะค้างอยู่ที่ความเร็วระดับนั้น ไปจนกว่าเวลาที่เราจะกดตัวปุ่มเร่งอีกครั้งหนึ่งหรือกดปุ่มเบรกมันก็จะยกเลิกความเร็วนั้นไปอะไรเงี้ยซึ่งก็ เหมาะดีสำหรับเวลาที่เราใช้ขับขี่ในระยะไกลๆอะไรเงี้ยเนาะนอกจากนั้นแล้วในตัวนี้เราก็สามารถที่จะกดปุ่มล็อกได้อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ว่า เวลาที่เราล็อก scooter แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครมาไถ scooter เราไปเนี่ยมันก็จะ 1 คือไม่ทำงาน 2 ก็คือจะแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์มือถือของเราด้วยว่ามันมีคนไถ scooter เราอยู่ แต่ ผมคิดว่าในการเก็บจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะเก็บมันไว้ในพื้นที่ปลอดภัยอะเนาะไม่ให้คนมาเอาไปไถเล่นได้ง่าย ๆอะไรเงี้ย ตัวหน้าจอเนี่ยมันก็จะมีโชว์นะว่าแบตเหลืออยู่ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถที่จะวิ่งต่อไปได้อีกกี่กิโลอะไรเงี้ย มีปุ่มที่เราสามารถเอาไว้ใช้ จับระยะในการวิ่งของตัว scooter ได้ด้วย ก็คือสามารถทำได้หลาย ๆ อย่างเลย โดยรวมแล้วเนี่ยทำว่า มันเป็น kickscooter ที่ดูดีมากเลยอะแล้วก็ เพรียวมีการออกแบบที่ดูแข็งแรงอะไรเงี้ย แล้วก็ ที่ทอมชอบมากอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราพับเก็บ หรือเวลาที่เราเอาออกมาใช้งานเนี่ยมันทำได้เร็วมากๆ คือต้องบอกตรงว่าวันแรกเนี่ยทอมอาจจะงงๆอยู่บ้างในการใช้ แต่ว่า พอได้ใช้สัก2-3ครั้งแล้วเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ง่ายมากเลย ในเรื่องของการเบรกก็ทำได้ดีมากเหมือนกัน มันใช้ระยะในการเบรกที่ค่อนข้างสั้น แล้วเราก็สามารถที่จะใช้เท้าของเราเนี่ยเหยียบไปที่บังโคลนด้านหลัง เพื่อที่จะทำให้มันเบรกได้เร็วขึ้นด้วย แต่ก็อาจจะต้องเรียนรู้ในการใช้งานนิดนึง สุดท้ายแล้วทอมก็อยากจะฝากบอกไว้ว่ายังไงก็อย่าลืมขับขี่ปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าออกไปบนถนนหรือว่าแม้กระทั่งเวลาที่เราฝึกขับขี่เนี่ยการใส่หมวกกันน็อกเอาไว้ เป็นอะไรที่ปลอดภัยกับตัวเรามากที่สุด เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น เราไม่รู้ว่าบนถนนเนี่ยมันจะมีความลื่นอยู่ตรงไหนหรือเปล่าเป็นพิเศษอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจจะซื้อ Ninebot by Segway E25 kickscooter ตัวนี้ก็สามารถติดต่อไปได้เลยที่ Monowheels ที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะส่งเข้าศูนย์ได้เลย ก็เดี๋ยวทอมจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน ส่วนตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ฝากไว้ด้วยละกัน แล้วถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอในสไตล์นี้อยากให้ทอมกับพงออกมาถ่ายกันนอกสถานที่มากกว่านี้ก็บอกเอาไว้ได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ